สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่น้องจอยจะออกไปซื้อน้ำยาซักผ้านะคะ พอดีน้ำยาซักผ้าที่บ้านหมด เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะจ๊ะ พอดีน้ำยาซักผ้า น้ำยาปรับผ้านุ่มหมด เดี๋ยวต้องไปซื้อที่ร้านวอลมาร์ทใกล้ๆบ้านนี่นะคะ เดี๋ยวเราขับรถไปด้วยกันเลยนะคะทุกคน โอเค อากาศร้อนมากเลยค่ะทุกคน ร้อนจริงๆ วอลมาร์ทซูเปอร์มาร์เก็ตก็อยู่ไม่ไกลบ้านนะคะ ขับรถประมาณ ห้า นาทีก็ถึงนะคะ ขับรถประมาณ ห้า นาทีก็ถึงนะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ โอเค ถึงแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวเราลงไปช้อปปิ้งกันเลยนะจ๊ะ It's cherry ซื้อขนมปังให้น้องจอยนะคะ เขามีเครื่องดูดฝุ่นอัตโนมัติ ซื้อขนมปังโฮ honey honey wheat เขาชอบกินขนมปังอันนี้นะคะ ลูกสาว เออ ได้ขนมปังแล้ว เดี๋ยวเราไป เราไปดูน้ำยาเจออีกแล้ว ชิวชิวชิวซื้อน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ โอเค ซื้อขนมให้น้องจอยใช้ยี่ห้อนี้นะคะ เป็นดาวนี่ดาวนี่แล้วก็ โอเคจะเป็น เดี๋ยวเราไปซื้อ เราไปดู น้ำยาซักผ้ากันก่อน ปกติก็จะใช้เป็นยี่ห้อนี้ก็ใช้นะคะ เร็วจูจู อืม มาค่ะทุกคน เดี๋ยวคุณแม่น้องจอยจะมารีวิวนะคะ ว่าซื้อของ ทั้งหมดเท่าไหร่นะจ๊ะ ซื้อน้ำหนึ่งแพ็คนะคะ ซื้อน้ำดื่มหนึ่งแพ็ค แล้วก็ น้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ น้ำยาปรับผ้านุ่ม แล้วก็น้ำยาซักผ้านะจ๊ะ น้ำยาซักผ้า แล้วก็ขนมปัง ขนมปังลูกสาวนะคะ ขนมปังน้องจอย นี่นะคะ ปังน้องจอย แล้วก็ น้ำยาล้างจานนะจ๊ะ น้ำยาล้างจานหนึ่ง แล้วก็ กาแฟสตาร์บัคของคุณแม่นั่นเองนะคะ นี่เลยจ้ะ สตาร์บัคนะคะ มาดูบิลกันเลยนะคะว่าราคาของวันนี้เท่าไหร่นะคะ ราคาของเราก็จะอยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย วันนี้ ก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้า ดอลลาร์นะคะ รวม tax แล้วก็